สวัสดีค่ะ มัดอีซูซุสุพรรณนะคะ วันนี้นะคะจะพาไปดูรถใหม่ป้ายแดงค่ะ ส่งมอบพรุ่งนี้เลยจ้ะ ตัวนี้นะคะเป็นรถวิ่งส่งคนงานนะคะ จะทรงเหมือนรถนักเรียนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ารูปทรงของเขาเป็นยังไงตามมาเลยจ้า ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น Spark หนึ่งจุดเก้า บี นะจ๊ะ ตัวนี้ลูกค้าใส่หลังคามานะคะ พร้อมบรรทุกคนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเอาไปวิ่งเกี่ยวกับทุกคนงานนะคะของมะม่วงแช่อิ่มศรีเมืองที่ขายในเซเว่นนะจ๊ะ ดูรูปทรงเขาก่อนนะคะ ดูรูปทรงเขาก่อนนี่ พอใส่หลังคามาแล้วสวยมากนะพี่ ตัว B นะ ตัว B หน้ากากจะเป็นสีดำนะคะ หน้ากากจะเป็นสีดำแล้วตัวรถจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะขอบสิบห้านะคะ รูปทรงเป็นแบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆ รูปทรงแบบนี้เลย อันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะจ๊ะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ใส่ทรงหลังคาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมาพร้อมผ้าใบนะคะ แล้วก็หลังคาบรรทุกนะ แล้วก็มีเบาะมาให้พร้อมเสร็จนะจ๊ะ นี่เบาะแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีบันไดหลังด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ บันไดหลังของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่เลย แบบนี้เลย เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูนะ นี่ นี่ค่ะ พร้อมให้คนงานขึ้นเรียบร้อย แล้วจะบอกลองขึ้นแล้วนะคะ สบายมาก แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากแบบว่าไม่ให้แบบงอกแงกมากกว่านี้ก็สามารถติดกันชนท้ายได้จ้ะ แต่ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะ สามารถขึ้นได้ปกตินี่เดี๋ยวขึ้นให้ดู ขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็ขึ้นไปได้เลยนะจ๊ะ นี่เลย แล้วมีคนหลายคนถามว่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า จะไหวไหม จะบอกว่าของเราเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย แต่แรงม้าของเรา หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะจ๊ะพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ ซึ่งเยอะมากๆนะคะ เยอะมากๆนะ รับรองว่าขนคนได้สบายมากๆจ้า ขนคนได้สบายมากๆเลย รูปทรงเขาจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวดูภายในกันหน่อยไหม ภายในของเขาหน่อย ปึ๊บ ตัวนี้ตัว B จะยังไม่มีหน้าจอนะพี่ จะเป็นวิทยุธรรมดานะ แต่มาแอร์เรียบเออเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เบาะก็จะเป็นเบาะหนัง พี วี ซี แบบนี้เลย เบาะหนัง พี วี ซี แบบนี้ เบาะเป็นตอนแยกนะคะ ตอนแยกกันนะ แยกกันเลย ข้างนู้นจะปรับเอนก็ได้ ข้างนี้จะไม่เอนก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ เป็นแยกกันนะจ๊ะ เกียร์ก็จะเป็นหกเกียร์ speed แบบนี้เลย เวลาถ้าสมมติว่าเข้าเกียร์ถอยหลังก็ดึงนิดหนึ่ง ดึงนิดหนึ่งนะคะ ดึงนิดหนึ่งแล้วเข้าเกียร์ถอยหลังได้เลยนะจ๊ะ จะบอกว่าแนะนำเลยค่ะ แนะนำเลยใครที่แบบว่าเอ่ออยากได้รถใช้งานนะ ตัวนี้เป็นตัว B นะคะ มือหมุนนะ มือหมุน ซื้อไปได้เลยไม่มีผิดหวังจ้ะ สนใจรถรุ่นไหนสอบถามมาได้เลยนะคะ หรืออยากให้รีวิวรุ่นไหนสามารถแจ้งมาได้นะ ใครที่คอมเมนต์หรือกดใจให้ขอบพระคุณมากๆจ้ะ หนูไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ